แล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อะโกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือไม่ซื้อไม่ได้ เอามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อะโกโกวา
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่าน วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรา ก็มีหน่วยหนังมาแนะนำ กันอีกสักหนึ่งหน่วย ในวันนี้ หน่วยนี้ก็คือหน่วยเพชรมณีบางกอกน้อยภาพยนตร์ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของเรา ซึ่งแฟนๆ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่าน ในหน้างานปีนี้ครับอยากจะหาหน่วยหนังกลางแปลง ไปฉายสมโภชในงานพิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแก้บนงานเฉลิมฉลอง พิธีกรรมต่างๆทางพุทธศาสนาของเรา ก็แนะนำหน่วยเพชรมณีบางกอกน้อยภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเบอร์โทรติดต่อทางช่องก็จะทิ้งไว้ ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิม สำหรับหน่วยเพชรมณีบางกอกน้อยภาพยนตร์นั้นก็ใช้ระบบเสียงของประดิษฐ์เจริญซาวด์ทั้งระบบ แล้วก็การฉายก็ ดีทั้งแสงสีเสียงคมชัดทุก มิตินะครับ แฟนๆหนังกลางแปลง ที่อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับมีงานครั้งคาใดก็ ติดต่อได้นะครับสำหรับเพชรมณีบางกอกน้อยภาพยนตร์เบอร์โทรทางช่อง ก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็มีไม่มาก มีภาพประกอบเพียงเล็กน้อยสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณภาพประกอบ จากทางเพชรมณีภาพยนตร์ด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ